สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อภายใต้ท่าทีเย็นชา นิ่งเฉย เขาคิดอะไรกับคุณ สำหรับ คนเย็นชา คนที่ชอบทำตัวแบบเหมือนไม่แยแสไม่แคร์อะไรเลย ไม่แคร์คุณเลย ทำตัวนิ่งๆ นิ่งเฉย ไม่สนใจ เย็นชาใส่ลูกเดียว เป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ภายใต้ท่าทีแบบนี้ ขอดูซิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง แฮงแมน เขาเป็นคนที่ดูแบบ <laughs> หยิ่งยโสโอหังจองหองพองขน <laughs> คือ เหมือนแบบชอบเอาชนะ เหมือนแบบว่าเขาชอบให้คนง้อ ชอบให้คน เอาใจ ชอบให้คนตามใจ แต่เขาไม่ค่อยจะเอาใจใครเนาะ เขาไม่ค่อยเอาใจใคร เขาดูแบบ ก็ทำไมอ่ะ ฉันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ชอบทำตัวแบบ ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอ่ะ ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ดูสิ เขาคิดยังไงกับคุณ The Sun Three of Cups The Moon Knave of Chalice <laughs> ไอ้ภายใต้ท่าทีเย็นชาของเขาเนี่ยนะ เอาจริงๆแล้วเขาชอบคุณมาก ชอบคุณมาก ถ้าเขาไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยติดต่อ คือ แชทหนักขวา คุณเป็นฝ่ายติดต่อเขาไปฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณคุยไป 3-4 ประโยค เขาตอบมา1คำ อะไรแบบเนี้ย แต่อยากให้รู้ไว้เลยว่าเขาชอบคุณมากๆ และเขาก็คิดถึงคุณมากด้วย แต่ไม่ยอมทักก่อน เขาจะเป็นฝ่ายที่รอให้คุณทักไปก่อน นิสัย เพราะอะไร เพราะอีโก้ เพราะความที่แบบ ก็อย่างที่บอก ไม่ชอบตามใคร แต่ชอบให้คนอื่นมาตามอ่ะ ชอบให้คนอื่นมาเอาใจ ชอบให้คนอื่นทำให้ตัวเองดูเป็นแบบเจ้าชาย หรือเป็นเจ้าหญิงอะไรแบบเนี้ย แต่เขาไม่ทำให้คนอื่นบ้าง ทั้งๆที่เขาชอบคุณ ถ้าคุณหายไป ถ้าคุณเงียบไป เขาก็คิดถึงนะ ถ้าวันไหนไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย คิดถึงนะ แต่ให้ทักไปก่อนเหรอ เมินซะเถอะ ไม่ อะไรแบบนี้ ขอดูแบบเต็มๆสิเขาคิดอะไร เขาคิดอะไรอยู่กับเรื่องของคุณเนี่ย เขาจะเอายังไง ควีนถ้วย ควีนไม้นะ Nine of Wands Lover Two of Swords Seven of Swords Nine of Chalice Knave of Pentacles ภายใต้ท่าทีที่เย็นชานิ่งเฉย เขาคิดยังไงกับเรื่องของคุณ เขาคิดจะเอายังไงกับคุณ เอาจริงๆก็อย่างที่บอก เขาชอบคุณ เขาชอบคุณมากๆ แต่ผู้อ่านว่า เขาคงเป็นคนที่ มีตัวเลือกเยอะเนาะ มีช้อยอะ ดูมีช้อย ดูแบบ ยังอยากทำตัวเจ้าชู้อยู่ อะ พูดกันตรงๆ เขายังอยากทำตัวเจ้าชู้ กรุ้มกริ่ม ยังอยากแบบ มีอิสระ ที่จะคบหาหรือที่จะคุยกับใครก็ได้ ดูใจกับใครก็ได้ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเอาแต่ใจด้วย เป็นคนอีโก้ เหมือนเอาตัวเองเป็น จุดศูนย์กลางของโลก <laughs> เข้าใจไหม นึกออกไหม เหมือนแบบ ตัวเองต้องสำคัญอะ เหมือนเป็นแกนกลางของโลกอะไรอย่างเงี้ย โลกต้องหมุนรอบตัวเขาอะ แล้วด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ดูดี รูปร่างหน้าตาดี หรือเป็นคนมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนเข้าหาเขาอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาเองก็ยังแอบแบบ กรุ้มกริ่มอยู่ ยังแอบกรุ้มกริ่มอยู่ เนี่ย ยังมีบางเรื่องที่เขาปกปิดนะคะ อาจจะไปแอบเจ้าชู้ แอบทำอะไรลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าชอบคุณไหม ชอบ ชอบมากๆ คุณน่าจะเป็น number one ของเขาอะนะคะ เป็น number one ถ้าในบรรดาคนอื่นๆเนี้ย เขาอาจจะแบบคบกับคุณแบบจริงจังสุด คุยกับคุณจริงจังสุด แต่กับคนอื่นก็คือแบบ ผ่านมาผ่านไป คุยได้เรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบ แต่ก็เหมือนกันนะ คือไม่ใช่คนที่แบบว่า ไปทักคนอื่น คือ คุณแชทหนักขวาใช่ไหมคุณเป็นฝ่ายแชทอยู่คนเดียว เป็นฝ่ายคุยอยู่คนเดียว เขาก็ส่วนใหญ่เขาจะตอบสั้นๆ หรือว่าไม่ค่อยคุยอะไรมากมาย กับคนอื่นเขาก็เป็นอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องเสียใจไป นะคะ แต่จะเป็นแบบคนอื่นเข้ามาจีบ เข้ามาจีบเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุย เขาก็ยังแบบ ทำตัวแบบ ให้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนต้องหมุนรอบเขา แล้วก็ มันยังมีความรู้สึกเหมือนยังไม่นิ่งอะค่ะ ความรู้สึกของเขาอะมันยังไม่นิ่ง มันยังไม่มีความมั่นคงพอ แต่ชอบคุณไหมชอบ ชอบมากนะ มันก็เลยเกิดความลังเลใจ เกิดความลังเลใจว่า เอ๊ะ หรือจะหยุดดีวะ หรือจะยังไงดี หรือจะแบบ คบกับคุณแบบจริงจังคนเดียวไปเลย แล้วก็คือปิดกั้นตัวเองไปเลย ไม่คุยกับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ จะทำได้เหรอวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย เขาก็ยังไม่แน่ใจหรอกนะว่าเขาจะทำได้ไหม แต่เขาก็มีความคิดมีแนวโน้มว่าเขาจะเลือกคุณคนเดียว แบบเหมือนจะชัดเจนกับคุณ ให้ความชัดเจนกับคุณหรือว่า คบหากับคุณแบบจริงจังคนเดียวอะไรแบบเนี้ย มีความคิดก็ถือว่าเป็นความคิดดีๆ แต่ผู้อ่านรู้สึกว่า ตัวเขาเองอะ เหมือนยังมีความไม่ค่อยนิ่ง ยังมีความ รู้สึกว่ายังไม่พออะยังอยากแบบ สนุกอยู่ เขาอาจจะยังไม่ได้มีอายุมากสักเท่าไหร่นักนะคะ ยังอยู่ในวัยที่แบบ กำลังหาเหยื่อได้อ่ะ โอ๊ยใช้คำนี้ได้ไหม นึกออกไหมอ่ะ มันจะเป็นช่วงวัยที่แบบ20ปลายปลาย30ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงวัยที่ โตเต็มวัย ดูดี คือไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ โตเต็มวัยดูดี แล้วก็ ดูแลตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเริ่มทำงาน มีงานมีการ มีเงิน มีอะไรแบบนี้แล้วอะ ดูมีอนาคตแล้ว แล้วก็ ดูเริ่มมีหลักมีฐาน มันเป็นช่วงวัยที่ ส่วนใหญ่หลายๆคนจะกอบโกยความสุขในช่วงนี้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงนี้ให้มากๆ เพราะว่า ถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้วก็คืออ่ะต้องจริงจังแล้วนะ ต้องมีครอบครัว ต้องมั่นคงอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนั้น หรือว่าถ้าเด็กกว่านี้ก็อาจจะยังไม่ซีเรียส ยังไม่คิดอะไรมาก แต่ช่วงวัยนี้ก็คือแบบทุกอย่างมันกำลังพอเหมาะพอเจาะกำลังดีอ่ะ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยู่ในช่วงวัยนี้ค่ะ 20กว่าๆไป30ต้นๆอะไรประมาณเนี้ย ตัวเขาเองดูมีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะเปิดเผยไม่ได้อาจจะไม่ได้บอกคุณทุกเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความ แอบเจ้าชู้น่าจะเป็นคนเจ้าชู้เงียบอะคนเนี้ย ไม่ได้เจ้าชู้แบบโฉงฉาง อาจจะไม่ได้ไปจีบใครไม่ได้เข้าหาใครก่อน แต่ใครเข้ามาก็ได้ก็โอเพนอะไรแบบเนี้ยก็คุยได้ ก็ไม่ติดนะอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละนะคะ คุณอาจจะอยากรู้ว่า แล้วเมื่อไหร่เขาจะหยุดได้ ใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่เขาจะหยุดได้ เมื่อไหร่เขาจะหยุดทำอย่างนี้ เมื่อไหร่เขาจะเลิกเจ้าชู้ <laughs> โอ้ย ยาก เขายังหาทางหยุดไม่ได้หาทางลงไม่ได้อะ <laughs> ยากอะ มันอาจจะไม่ใช่นิสัยมันอาจจะเป็นสันดาน อันนี้ไม่ได้แบบว่ารุนแรงนะแต่หมายถึงว่าคือมันเป็นยิ่งกว่านิสัยอะค่ะมันฝังลงไปลึกเป็นสันดานแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ติดตัวเขามา แล้วมันแก้ยากก็อยากเป็นคนดีก็อยากจะหยุดก็อยากจะแบบรักเดียวใจเดียวแต่ว่า ก็หาทางลงไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงก็เขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วเขาแคร์คุณบ้างไหม ไอ้รักไอ้ชอบอะโอเคแหละเขารักเขาชอบคุณอยู่เขาชอบคุณมากนะ แต่ว่า เขาก็เย็นชากับคุณเหลือเกินเขานิ่งเฉยกับคุณอะ แล้วเขาแคร์คุณบ้างไหมอะ เขาแคร์ความรู้สึกของคุณไหม ดูสิ ผู้อ่านว่าเขารับรู้ได้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขาก็พยายามประคับประคองพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ต้องใช้คำนี้มากกว่า คือ เขาก็พยายามแล้วอะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาก็ทำได้ดีที่สุดเท่านี้ เพราะเขาเป็นคนแบบนี้ ถ้าจะแก้จริงๆต้องแก้ที่นิสัยของเขาให้ได้เขาต้องพยายาม ให้มากกว่านี้ แต่นี่คือเขาคิดว่าเขาก็ทำดีแล้วนะเขาก็พยายามแล้วนะ เขาก็ชอบคุณไงเขาก็คุณคุยมาคุณทักมาเขาก็คุยนะ ถ้าคุณอยากคุยเขาก็คุย แต่ถ้าคุณไม่ทักมาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบนิ่งๆเขาก็ไม่อะไรกับคุณ แต่ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงอีกนั่นแหละ ชอบคุณไหมก็ชอบ แต่ชอบทำตัวเย็นชาด้วยความที่เป็นคนเย็นชา เป็นคนนิ่งเฉย เป็นคนเงียบๆเป็นคนแบบ เป็นคนที่เหมือนมีคนเข้าหาตลอด มีคนมาประเคน มีคนมาเอาใจอยู่ตลอด ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนติดนิสัยอะเหมือนติดนิสัยเป็นผู้รับ เขาไม่เคยต้องแบบ ไปเอาใจใครหรือไปวิ่งหาใคร เพราะมีแต่คนมาเอาใจเขาอะไรแบบเนี้ย เขาแคร์ไหมก็แคร์แหละ เขาถึงได้พยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่เขารู้สึกว่าเท่าที่เขาจะทำได้ ถ้าเขาไม่แคร์เขาคงไม่พยายามทำอะไรเลยอะเนาะ แต่เขาก็ยังมีความ อีโก้ของเขาอะเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า ก็ดีแล้วไง ก็เขาทำดีแล้วอะเขารู้สึกอย่างนั้นอะ ที่เขาทำเนี่ย มันดีมากๆแล้วนะ <laughs> คุณเข้าใจไหม มันเหมือนแบบคนที่มองต่างมุมกันอะ ความ เหมือนเหรียญอะเหมือนเหรียญที่มันตั้งอยู่ตรงกลาง คุณมองเห็น ด้านหนึ่ง เขามองเห็นอีกด้านหนึ่งอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะมองว่า เฮ้ยพยายามแค่นี้มันไม่พอ คุณอาจจะต้องการให้เขาพยายามมากกว่านี้ แต่สำหรับเขามองว่าจุดเนี้ย คือเขาพยายามมากแล้วนะ เขาทำดีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แคร์ไหมก็แคร์นะ ไม่แคร์จะทำอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอะดีลกับคนแบบนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ภายใต้ท่าทีเย็นชานิ่งเฉย อย่างน้อยคุณก็ได้รู้แหละว่าเขาก็ชอบคุณมากๆ แต่ก็ติดที่นิสัยเสียๆของเขาบางเรื่อง นิสัยดีๆ ข้อดีของเขามีไหมมี ก็คงมีแหละ คุณถึงเห็น คุณถึงชอบเขาอะนะ โอเค ก็ อันนี้ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ